มากันอีกแล้วรีวิวเกมคลาสสิกนะครับ เกมเศรษฐีนี่เอาไว้ไว้ก่อนนะครับเพราะผมยังไม่แกร่งเท่าไหร่นะครับและวันนี้ผมจะมาเล่น ลงแรงกันนะครับ เริ่มกันเลยครับจับคู่ เวลาจับผมขอตัดคลิปไปถึงเวลาเล่นเลย ตอนนี้เรากำลังจะเล่นกันเลยนะครับ โอ้โหพวกของนี่ เก่งกันมากเลยโอ้โหโปเนี่ยโอ้โห ยิงหัว วาบอีกแล้วโอ้โห วาบโอ้โห เห็นไหมครับวาบนะครับวาบเลยอ่ะ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเพเลยครับเนี่ย ยอมรับแม่งใครไม่รู้เลยเนี่ย โอ้โหตะกี้แม่งคนโฮซา ออกมาอีกดิออกมาอีกดิ ได้จึงออกมาอีกดิบทสัตว์กิน มาอีกดิมาอีกดินั่นไงนั่นไงโอ้ยมีคนรู้คนรู้ โอ้ยท่านี้ก็ได้คนเยอะ เจอแล้วครับ นี่นะให้ช็อตไปเลยครับอือหือ อุ้ยแหลกแหลกขออภัยเสียงที่รบกวนนะครับ เสียงที่รบกวนนี่อือหือ เป็ดตายายผมเองค่ะครับเนี่ย โอ้โห พวกคุณก็รู้ว่าผมอยู่แคนพี่เลียว ใครใครเห็นก็รู้ว่าผมอยู่แคนพี่เลียว แต่ว่าที่ผมบอกคลิป นั้นไปผมอยู่แคน อืม อันไอดีนี้ยังไม่มีแคนนะครับ อีกไอดีหนึ่งเป็นแคนพี่ริโอที่เอาลงคลิปกันนะครับ แน่นอนว่าผมไม่ได้ลงแน่เพราะผมเข้าทีหลังก่อนพี่ริโอจะ ขี้เกียจลงคลิปนะครับ เซงเป็ดเซงเป็ด พวกเขามีในอีกหนึ่งตัวฟ้าโอ้โห ชนะได้อย่างสูเสียงได้ ชนะไปแยกเอ็กต้ามาก ใช้พลังเอสตาบีมได้ทุย เฮกดอนะครับเราก็หลบนี่ครับแล้วก็ยิงมัน เฮ้อรุนแรงมากปืนไล่ปืนเก่าอีกแล้วทำไมมันรุนแรงขนาดนี้นะครับไม่รู้นะครับนี่พวกเรามีมังกรเขียว เออลืมไปเดี๋ยวผมจะไปหาฮั่นก่อนนะครับ ถ้าผมสุ่มได้ก็โชคดีไปเพราะไอดีนี้มีมังกรกระบอกเดียวนะครับไม่มีมังกรเขียวหรอก มังกรแดงอะไรก็ไม่มี โอ้โหระเบิดระเบิด ผมเป็นคนชอบเงียบๆนะครับไม่ชอบเสียงดัง โอ้ยคนที่โกงเกิดใหม่นะครับเนี่ย คนที่โกงเกิดใหม่โอ้ยโดนตายไปที่กดเลย อีกคนนึงมีไหน อีกคนนึงอีกคนนึง โอ้โหมังกรเขียวเนี่ยมันโหดจริง ถ้าใครอยากมาดวลกับผมก็มาดวลได้นะครับชื่อชื่อที่ผมดู ให้ดูก่อนเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับชื่อผม ขอเป็นเพื่อนแล้วผมจะผมรับเป็นเพื่อนทุกคนถ้ารับไม่ได้ก็ขออภัยนะครับ ถ้าพวกคุณอยากมาอะไรผมดวลทุกอย่างถ้าคุณอยากดวลสไนลูกซองปืนสั้นมีดผมดวลทุกอย่างครับผมบอกให้ว่าผมไม่ถนัด มีดหรอกครับมีดมัน เล่นผมเล่นไม่ฟันใครไม่ได้สักคนเลย เล่นด่านมีดเมื่อไหร่นะผมแพ้ทุกที เพื่อนในแคนก็ชวน เล่นมีดเล่นมีดผมเล่นไม่ได้อะผมก็เลยดูอ่า ฟันโดนได้ไงก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับชื่อผม ดูให้ดีนะครับ โอ้อย่าอย่ารีบร้อนสิพี่ นี่ครับชื่อผมดูให้ดีๆและจดไว้ให้ได้ครับ P I C E แล้วก็ตัวอะไรไม่รู้ครับอะไรเละๆผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับอย่าแว่นะครับ ผมลองไปสุ่มก่อนนะครับว่าจะได้อะไร นี่หนึ่งบาท โอ้โห ตุ๊กตาหมี อะไร ล่ะใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะได้จะได้อะไรช่วยบอกให้หน่อยนะครับ ถ้าใครอยากให้เล่นเล่นให้ผมเล่นด่าอะไรช่วยเขียนมาข้างล่างด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเข้าทางนี้ขอบคุณครับ